โหลดอยู่เหรอ
อืม ทากับทางโน้นไข่เจียวครับ ฝีมือนะครับเนี่ย ไม่ธรรมดาทำไม่ได้นะ
ช็อต feel
ฟิลคือ
น้ำมันไม่ร้อน น้ำมันมันร้อนอยู่ค่ะแต่ว่าหยกกระทะขึ้นพอดีเมื่อกี้
นะ
แมน ช็อต feel มากเลย ยังยังมา
อ่ะเหมือนกัน เป็น ไข่เจียวจะทำเป็น กับข้าวครับวันนี้กับข้าว ห่อข้าวไปทำงาน เมนูง่ายๆครับ ที่เสร็จไปแล้วก็
ไปส่ง
ไข่ต้ม นี่ยิ่งง่ายกว่า
แมน
โอ้ กี่ฟองครับเนี่ย
สองฟอง
ฟอง
ไม่ต้องสุกมาก เสร็จแล้ว ขอสักเยอะ
ไข่ต้ม
มันมีแกงด้วยนะ
หืม
มีแกง ใช่ค่ะ
สิบหล่นวะ
อยู่มันลงค่ะอยู่มันลงโอเค
พอดีงามโอ้ยกินอิ่มไปหลายคาบเลยนะเนี่ย อืม
ค่ะ
โอ้โห
นี่
วันนี้วันแรกครับ
สวยแล้วค่ะ สวยแล้วสวยแล้ว
อ้าว
ไปค่ะ
เอ
ถือไปกินกระยาหรือยังคะ
ยังเลยค่ะ เหมือนเดิมครับทำหน้าที่
แจ้งความดำเนินคดี กับ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้การสอบสวนกลาง
อ้าว
พลตำรวจตรีธินกรรังมาศรองผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์
อืม
คณะพนักงานสืบสวนสอบสวนที่ทำคดีติดสินบนทองคำสองร้อยสี่สิบหกบาทเนี่ยค่ะ
ในข้อหาหนึ่งห้าเจ็ด แล้วก็มีการตั้งข้อสงสัยถึงการเอาคลิปหลักฐานมาเปิดเมื่อวานนี้
นี่ สูตรครับเป็นสูตรกาแฟไข่ต้ม
ว่าเป็นการกระทำที่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
กาแฟดำ
ทั้งที่มีการส่งสำนวนคดีไปปปชแล้ว
กาแฟใส่มะนาวน้ำมะนาว
ถือเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องของคณะพนักงานสอบสวน
ดูแลสุขภาพกันนะครับเท่าที่ทำได้ง่ายๆไข่ต้ม
ทนายของบิ๊กโจ๊กระบุนะครับคุณผู้ชม สรุปว่าการกระทำของคณะพนักงานสอบสวนเนี่ย
กาแฟดำ
ขัดต่อหลักกฎหมายทั้งเรื่องของความชอบธรรมของการสอบสวน
ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ